ผ้าทอมือของไทยถือเป็นความงดงามที่แสดงถึงเอกลักษณ์ในแต่ละท้องถิ่นค่ะ ผืนผ้าบอกเล่าเรื่องราวของวัฒนธรรมผ่านสีเส้นไหม ลวดลายเส้นฝ้ายได้เป็นอย่างดี และวันนี้ปอนจะพาพี่ๆทุกท่านมาทำความรู้จักกับเรื่องราวของผ้าทอมือ ในท้องถิ่นจังหวัดหนองบัวลำพู กับผ้าขิดตระการตา สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ อย่างที่ปอนได้เกริ่นไปในช่วงแรกว่าผ้าทอมือในประเทศไทยนั้นมีหลากหลายพื้นที่นะคะ และในแต่ละท้องถิ่นมีเอกลักษณ์ มีเรื่องเล่าที่งดงามแตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งเลยที่เหมือนกันและสำคัญมากๆ เพราะว่ากว่าจะได้ผ้าหนึ่งผืนที่งดงาม ขาดพวกเขาเหล่านี้ไปไม่ได้เลยค่ะ ช่างทอผ้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อม
สวัสดีค่ะน้องปอนดีใจจังเลยวันนี้มาหาพี่อ้อมได้ถึงกลุ่มนะคะ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ และตอนนี้ค่ะปอนอยู่กับพี่อ้อมและกลุ่มทอผ้าขิดตะการตาค่ะ พี่อ้อมค่ะอยากให้พี่อ้อมเล่าให้พี่ๆตะการตาฟังหน่อยว่าทอผ้าขิดให้ตะการตาเป็นยังไงบ้างคะ
การทอผ้าขิดให้ตะการตานี่มีความยากมาก เพราะว่า ตะการตาต้องควบคุมการผลิตแบบทุกขั้นตอนต้องเนียบกว่าจะได้งานมานี่คัดแล้วคัดอีก แก้แล้วแก้อีกนะคะ กว่าจะได้งานมานี่ขั้นตอนการทำสีก็ยากมาก กว่าจะคัดสีแต่ละเครือ แต่ละชิ้นเนี่ยยาก คือตะการตาเป็นคนดีไซน์มาให้เรา เราก็มีหน้าที่รับทอแล้วก็ส่งงานให้ตะการตาค่ะ
เอาละค่ะพี่ๆค่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ากว่าจะเป็นผ้าขิดตะการตาสวยๆเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้าง พี่ๆตามปอนและพี่อ้อมมาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่เราได้เริ่มออกแบบวางคอนเซปต์ลายกันแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแรกสุดเลยค่ะ ก็คือการจุดลายหรือว่าพลอตลายลงไปบนกราฟนะคะ ตัวที่จุดนี้ก็คือจะเกิดขึ้นเป็นลายผ้าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นลายช้างก็ วาดช้างไว้ก่อน
เรามีภาพมาแล้วค่อยๆร่างใช่ไหมคะ
จ้ะ
ตรงนี้จะเป็นหัวใจซ้อนกันก็คือจะเป็นตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช้าง แล้วก็ถัดจากนั้นจะเป็นตัวโลโก้ตะการตาใช่ไหมคะ อยู่ด้านหลัง หลังจากขั้นตอนเมื่อกี้นะคะ ก็คือเก็บขิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการถักเขาค่ะ วิธีการยังไงคะแม่
เริ่มถักจากตรงกลางก่อน หยิบตามที่ เส้นด้ายขึ้นมา มันก็สิเป็นตามลายของมันเอง
ค่ะ
ผูกทีละเส้นออกมามันก็สิเป็นลายแบบนี้
อันนี้คือ1แถว
จ้ะ
เมื่อกี้ค่อยๆผูกทีละเส้น พอเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้
จ้ะ
แล้วทีนี้ทั้งขิดนี่คือมีกี่ไม้คะ
40 ไม้
40 ไม้ก็คือต้องทำแบบเมื่อกี้ 40 คู่ใช่ไหมคะ
สองไม้เป็น40 ไม้ค่ะ
เสร็จจากขั้นตอนการถักเขานะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นอะไรคะพี่อ้อม
ต่อไปเราจะเอาฟิล์มที่สำเร็จแล้วนะคะ ไปสืบเพื่อทอต่อไปค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการสืบหูกค่ะ การสืบหูกนะคะ เราก็จะเอาตัวเส้นเครือที่เราสาวเครือเมื่อกี้ เอามาต่อกับฟิล์มต้นแบบลายขิดนะคะ ทีละเส้นทีละเส้นค่ะ สืบหูกแบบนี้ใช้เวลานานไหมคะ กว่าจะครบทุกเส้น
2 วันค่ะ
2 วัน
ค่ะ
เต็มๆเลยไหมคะ
ค่ะ
ประสบการณ์ช่างสืบนี่มากกว่า 30 ปีนะคะ
โอ้โห
ค่ะ ตั้งแต่ยังไม่ได้ใส่แว่นตาตอนนี้ได้ใส่แว่นตาแล้วค่ะ
สุดยอดเลยแสดงว่าต้องใจรักมากๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
และขั้นตอนต่อไปนะคะ ปอนจะพาพี่ๆไปดูการปั่นหลอดค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนที่เรียกว่าการปั่นหลอดค่ะ ก็คือการเตรียมเส้นขิดแล้วก็เส้นพุ่งนะคะ เวลาปั่นหลอดค่ะ เราจะเอาเส้นฝ้ายนะคะ ที่อยู่ในนี้เอาไปปั่นโดยใช้หลาในการปั่น เวลาปั่นจะแยกเป็น2เส้นค่ะ คือเส้นขิดแล้วก็เส้นพุ่ง ที่พี่ๆเห็นอยู่ตอนนี้กำลังทำเส้นขิดนะคะ เราจะต้องปั่นหลอดทั้งหมดโดยใช้ตัวเส้นใยเนี่ย3เส้นนะคะนำมาปั่นในหลา แล้วก็จะได้เป็นหลอดขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือหลอดเส้นขิด จากนั้นค่ะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะทำการปั่นเส้นพุ่งนะคะ โดยการที่เราจะสาวเอาเส้นที่ทอค่ะ1เส้น แล้วก็ปั่นใส่หลอดอีก1หลอดนะคะ ก็จะได้เป็น2หลอด โดยที่2หลอดนี้จะไปอยู่ในกระสวยทอผ้า กระสวยที่1จะเป็นกระสวยเส้นขิด อีกกระสวยหนึ่งจะเป็นกระสวยเส้นพุ่งค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนการขึ้นเครือทอผ้าแล้วค่ะ ผ้าขิดตระการตาของเรานะคะ ลายนี้จะเป็นลายช้างค่ะ เวลาทอนะคะจะต้องใช้2คนทอค่ะ ก็คือว่าคนแรกนะคะจะมีหน้าที่พุ่งกระสวยนะคะ หรือเรียกว่าต่ำหูกนะคะ ภาษาชาวบ้านจะเรียกว่าต่ำหูก ส่วนอีก1คนนะคะจะมีหน้าที่คอยสอดไม้ค่ะ เพื่อค้ำลาย เวลาทอจะต้องดึงไม้ลายมา1ไม้แล้วก็จะต้องสอดไม้ค้ำเข้าไป แล้วก็เปิดออกนะคะ เพื่อให้ตัวเส้นยืนอ้าออก จากนั้นคนพุ่งกระสวยก็จะพุ่งเส้นขิดไปนะคะ แบบนี้ค่ะ พี่อ้อมคะ ปอนอยากให้พี่อ้อมส่งผ่านข้อความบางอย่างให้พี่ๆตะการตาที่ชื่นชอบผลงานของเราทำให้กลุ่มทอนะคะ แม่ๆมีรายได้มีงานทำเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขารักมากๆว่ายังไงคะ
ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ได้สวมใส่เสื้อผ้าที่ทอจากกลุ่มของเรา แล้วทางกลุ่มเราจะตั้งใจทอผ้าให้มีคุณภาพและสวยงามส่งต่อให้พี่ๆต่อไป ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ปอนต้องขอขอบคุณพี่อ้อมจริงๆนะคะ ที่วันนี้พาปอนและพี่ๆทุกท่านมาชมวิธีการทอผ้าขิดตระการตา ว่ากว่าจะออกมาเป็นผืนสวยๆให้พี่ๆได้ชมต้องผ่านอะไรมาบ้างค่ะ และปอนขอเป็นตัวแทนพี่ๆครอบครัวตระการตา ขอชื่นชมและให้กำลังใจแม่ๆช่างทอ ที่ใส่ความตั้งใจความประณีตบรรจง ลงบนผืนผ้าทุกจุดอย่างสุดฝีมือเลยค่ะ พี่ๆของปอนนะคะ ฝากมาบอกว่าผ้าขิดตระการตาสวยที่สุดเลยค่ะ จากที่ปอนเล่ามาทั้งหมด นอกจากความงดงามของผืนผ้าที่น่าตื่นตาตื่นใจ ผืนผ้ายังสะท้อนวิถีชีวิต และวัฒนธรรมท้องถิ่นของช่างทอ ให้เราได้สัมผัสและชื่นชมค่ะ จากเอกลักษณ์ท้องถิ่น สู่เครื่องแต่งกายที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ปอนและตระการตา จึงขออาสานำเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมบนผืนผ้า มาสร้างสรรค์ชิ้นงานเพื่อโอบกอดพี่ๆของตระการตา ให้แน่นแฟ้นแบบนี้ ตลอดไป